สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่เขื่อนรัชประภา อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ ของเขื่อนรัชประภา วันนี้ก็พามาดูพระอาทิตย์ตก อยู่หลังเขา นะครับ ตกหลังเขาสวยมากแสงสวยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง ว้าว แสงธรรมชาติไม่มีการแต่งเติมใดๆ นะครับ อ่า นี่เราซูมเข้ามานิดนึงมันจะทำให้สีเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัดออกไป นิดหนึ่งก็มีแสงมีทีมงานคนเยอะหน่อย นะครับ ก็อาจจะมีเสียง นิดๆหน่อยๆนะครับ แสงสวยสีสวย นะครับ ก็พาคนนี้เข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีภาพอะไรยังไงบ้าง ต่อไปครับผม